ค่ะ สวัสดีค่ะ เรายังอยู่ในเรื่องของ สมการกำลังสองตัวแปรเดียวอยู่นะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะลองมาเช็คว่า ถ้าเราจะ หาคำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียว เราจะทำยังไง คำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ ก็คือจำนวนจริงซึ่งเมื่อแทนค่าตัวแปรในสมการแล้วทำให้สมการนั้นเป็นจริงนั่นเอง คำสั่งมีอยู่ว่า จงหาว่าจำนวนที่กำหนดให้ในวงเล็บแต่ละจำนวนเป็นคำตอบของสมการในแต่ละข้อหรือไม่ จำนวนไหนคะที่กำหนดไว้ให้ในวงเล็บ ดูตัวอย่างข้อที่ 1 x กำลังสองบวก 5x ลบ 14 ซึ่งในวงเล็บทางด้านหลังโจทย์ก็คือลบ2และ 7 นะคะ ก็คือเราจะต้องแทนลบ2เนี่ย ในค่าของ x และแทน 7 ในค่าของ x ซึ่งเราจะแยกกันแทนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พอแทนไปแล้วถ้าทำให้สมการเป็นจริง แสดงว่าจะเป็นคำตอบของสมการค่ะ เริ่มเลยนะ ขั้นแรกเขาต้องการให้เราแทน x ด้วยลบ2นะคะ จะได้เท่าไหร่ คิดง่ายๆค่ะ ตรงไหนที่มี x นะ เราก็เปลี่ยนเป็นลบ2นะ เราก็เลยได้เป็นลบ2ทั้งหมดกำลัง2มันก็คือลบ2คูณกับลบ2นะ คิดง่ายๆ ต่อไป 5x ก็คือ 5 คูณกับลบ2ค่ะ ตามด้วยลบ14นะคะ ตรงนี้ไม่ได้เอามาจากไหนเลยนะคะ ก็คือไปแทนในสมการนี้นะ แล้วก็ใส่ไว้ก่อนว่าเท่ากับ0เดี๋ยวเรามาเช็คว่ามันจริงหรือไม่จริงลบ2คูณลบ2ลบคูณลบได้บวกก็เลยได้4ต่อไปบวก5คูณลบ2ก็เลยได้ลบ10ตามด้วยลบ14ซึ่งเราเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไม่ได้4ลบ10ได้ลบ6เนาะลบ6กับลบ14นะ ก็เลยเป็นลบ20เท่ากับ0ซึ่ง ถ้าสมการจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อด้านซ้ายและด้านขวาของสมการเป็นจริงใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้เห็นเลยว่า ไม่จริง เราก็เลยใส่เท็จไว้ คำตอบแรกไม่ใช่แล้ว เนาะ เราไปดูคำตอบที่2เราจะแทน x เท่ากับ 7 นะคะ ลงในสมการ สมการของเรามีอยู่ว่า x กำลังสองก็คือ 7 กำลังสองหรือ 7 คูณ 7 นะคะ บวก 5 คูณ 7 แล้วก็ลบกับ 14 จะเช็คว่าเท่ากับ 0 จริงหรือไม่ 7 คูณ 7 ได้ 49 บวก 5 คูณ 7 35 ลบ 14 เท่ากับ 0 หรือไม่ เลขเยอะนิดนึงครูจูนจับตรงนี้ค่ะ 35 ลบ 14 มันได้ 21 นะ 21 ไปบวก 49 70 ช่วยทวนคำตอบให้นิดนึงนะว่าใช่หรือไม่ใช่ จากตรงนี้ 70 เท่ากับ 0 หมายความว่าก็เป็นเท็จอีกนะคะ แสดงว่าลบ2กับ 7 ที่โจทย์กำหนดให้ทั้ง 2 ตัวนี้ทั้ง 2 จำนวนนี้ไม่ใช่คำตอบของสมการนะคะ เราก็เลยตอบดังนั้นลบ2และ 7 นะ ไม่เป็นคำตอบของสมการจ้ะข้อ 1 ก็จบสวยๆต่อไปเราไปดูที่ข้อ 2 x กำลังสองลบ16 เท่ากับ 0 โดยที่โจทย์ให้อะไรมา ให้ลบ4กับ 0 เราก็ทำแบบข้อเมื่อสักครู่นี้เหมือนข้อ 1 เลยนะ เราก็แทนก่อน แทน x เท่ากับอะไรคะลบ4เนาะจะได้ x กำลังสองก็คือลบ4คูณกับลบ4นะ ต่อไปตามโจทย์ก็คือลบ16เท่ากับ 0 ลบคูณลบเป็นบวก4คูณ4ได้16ก็เลยได้16นะคะลบ16เท่ากับ0อ้าวลบ16ลบ16ตรงนี้ได้0นะ0เท่ากับ0แสดงว่าแน่นอนเป็นจริงสิจ๊ะต่อไปเราก็ได้เป็นจริง1คำตอบแล้วนะ ต่อไปเราก็แทน x เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ0ค่ะ จะได้ x กำลังสองก็คือ0กำลังสองหรือ0คูณ0แหมไม่น่าเขียนเลยเนาะ แต่ก็เขียนไปลบ16เท่ากับ0ลูกจ๋า ตรงนี้เป็น0คูณ0ก็ย่อมได้0เนาะ0ลบ16ก็เลยได้ลบ16นะ เท่ากับ 0 แสดงว่าตรงนี้เป็นเท็จแล้วถ้าเกิดว่าเป็นจริงตัวหนึ่งเป็นเท็จตัวหนึ่งเราจะตอบอย่างไร เราก็ไปดังนั้นกัน ค่าของ x ที่เป็นลบ4ทำให้สมการเป็นจริงเราก็เลยตอบว่าดังนั้นลบ4เป็น คำตอบ ของสมการ และอีกค่าหนึ่งไม่เป็นเนาะมันขัดแย้งกันเราก็เลยบอกว่าแต่ 0 ไม่เป็น คำตอบของ สมการ เห็นไหมคะง่ายนิดเดียว ต่อไปไปที่ข้อ 3 สมการคือ 3x กำลัง2ลบ 5x ลบ2ซึ่งโจทย์ให้มาอยู่ว่าคำตอบของสมการนี้ให้เช็คให้หน่อยว่าเศษ1ส่วน3กับลบ2เป็นคำตอบของสมการหรือไม่นะเราก็เลยแทน พอมีเศษส่วนเราก็จะแบบว่า โอ้มันจะยากไหมนะเดี๋ยวลองแทนดูก่อนเนาะแทน x เท่ากับเศษ1ส่วน3ค่ะ จะได้ 3 คูณ เศษ1ส่วน3คูณเศษ1ส่วน3ลบ5คูณเศษ1ส่วน3แล้วก็ลบ2ว่าเท่ากับ0จริงไหม เพื่อให้ง่ายณตรงนี้มันมีอะไรตัดได้เราก็ตัดไปก่อน เราก็จะเห็นว่ามี3ตัดกับ3ได้สิ่งที่เหลือก็คือเศษ1ส่วน3ก็ใส่ไป ต่อไป มีลบ5คูณอยู่กับเศษ1ส่วน3ก็เลยได้ลบเศษ5ส่วน3ต่อไปตัวนี้เป็นลบ2ถ้าจะให้ง่ายก็คือ เราทำให้เขาเป็นเศษส่วนเนาะอันนี้ลบ2มันคือลบเศษ2ส่วน1นะ พอลบเศษ2ส่วน1อยากให้มีส่วนเป็น3ก็เลยคูณ3ทั้งเศษและส่วนก็เลยได้เป็นลบ6ส่วน3เท่ากับ0จริงหรือไม่ จากตรงนี้ ตัวส่วนเท่ากันหมดแล้วเราก็เลยเอาเศษมาบวกลบกัน ลบ6กับลบ5เป็นลบ11ลบ11ไปบวกกับ1ก็เลยได้แน่นอนลบ10ค่ะ ส่วน3เท่ากับ0เป็นไงคะเท็จเนาะ ง่ายๆ เศษส่วนก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ต่อไปเหลืออีกหนึ่งคำตอบ แทน x เท่ากับลบ2จะได้ 3x กำลังสองก็คือลบ2คูณลบ2ใส่ไปอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ลบ5คูณลบ2แล้วก็ลบ2ว่าเท่ากับ0จริงไหมขอขยับนิดนึง ลบคูณลบเป็นบวก2คูณ2ได้4 4คูณ3ได้12ตรงนี้มีลบ5ตรงนี้มีลบ2ลบคูณลบได้บวกก็เลยเป็นบวก10แล้วก็ลบ12ขอโทษค่ะลบ2เท่ากับ0จริงไหมดูง่ายๆนะ12ลบ2ได้10 10บวก10เป็น20เท่ากับ0แสดงว่าตรงนี้ก็เป็นเท็จ เป็นเท็จทั้งคู่แปลว่าคำตอบที่ให้มา2คำตอบนี้เป็นไงจ๊ะคิดไว้ในใจแล้วใช่ไหมคะเราก็เลยตอบว่าดังนั้น เศษ1ส่วน3และลบ2เป็นไงคะ ไม่เป็นคำตอบ ของ สมการเดี๋ยวเราเจอกัน คลิปหน้านะจ๊ะ